โอ้ยสิ้นสุดการรอคอยสักทีครับ กับคันตีเหยื่อปลอมตัวใหม่จากค่าย วี แบส นะครับ กับเจ้า Revenger สาม โอ้โห ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น สาม แล้วนะครับ โคตรเหนียว โคตรดีด โคตรเด้ง ข้อสำคัญ โคตรสวยนะครับ ดีเดี๋ยวไล่ให้ดูดีไซน์ก่อนครับ ท้ายทรงพินบอลลิ่งครับ ตัดกับไม้ก๊อกนะครับ ชุดแต่งรีซีทมีกิ๊กเสียงด้วย นี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ โอ้โห ใครที่มองหาคันตีเหยื่อปลอมราคาประหยัดนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ กับเจ้าคัน Revenger สาม นะครับ ออปชั่นดีไซน์นี่เรียกได้ว่าเกินราคา เกินราคาครับ โอ้โห และตัวนี้ยังอยู่ในคันที่ร่วมภารกิจนะครับ ตีวัดอัดเยอร์นะครับนะลุ้นเงินหมื่นเงินแสนทุกวันนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดกิจกรรม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ แต่ว่าคุณจะต้องมีคันนี้ก่อนนะครับ คุณจะต้องมีเจ้าคัน Revenger ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับนะและคันเนี่ยดีไซน์สวยๆแบบเนี้ย ราคานะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรเบาอ่ะ โคตรเบาอ่ะนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มมันก่อนนะครับ ฟังรายละเอียดให้จบนะครับ แล้วรีบตัดสินใจ เพราะว่าผมได้มาแค่ เวทละ หกสิบ คันเท่านั้นนะครับ ผมได้มาแค่เวทละ หกสิบ คันเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มจาก หกฟุตหก ก่อนนะครับ เป็นคัน หกฟุตหก สองท่อนนะครับ เจ้า Revenger สาม นะครับ เวท แปดขีดสิบเจ็ด ตีเหยื่อ เจ็ด กรัมนะครับ ถึง ยี่สิบ กรัม ใครที่มองหาคันตกปลาช่อนตกกระสูบที่เป็นแบบอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานครอบคลุม เคาะปลั๊ก ตีกบยาง เดินหนอนยางนะครับ ต้องการคันที่ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ แนะนำเวท แปดสิบเจ็ด ครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ส่วนเวท สิบ ยี่สิบ ครับ ความยาว หกฟุตหก สองท่อนเหมือนกัน เวท สิบ ยี่สิบ ตีเหยื่อ สิบ ถึง ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ตัวนี้สำหรับสายชะโดนะครับ หรือว่าใครที่เป็นแบบว่าหมายลกๆนะครับ หมายลกๆ น้ำแรงๆนะครับ ช่วงนี้น้ำก็จะแรงนะครับ บางคนเอาไปตีกระดี่ตัวหนึ่ง ยี่สิบห้า กรัม สามสิบห้า กรัม อย่างนี้นะครับ ก็ต้องจัดเวท สิบ ยี่สิบ นะครับ อ่า ความยาว หกฟุตหก นะครับ มี สอง เวทนะครับ แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ นะครับ และก็นี่ครับ เอาใจสายหวดครับ เอาใจสายหวดครับ ความยาว เจ็ด ฟุต สอง ท่อนนะครับ มีทั้ง แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เวท แปดสิบเจ็ด ตีเหยื่อ เจ็ด กรัม ถึง ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ส่วนเวท สิบ ยี่สิบ เจ็ด ฟุต ผมก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าที่มันไม่พอวางนะครับ ที่มันไม่พอวางนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเวทเนี่ย ผมจะเขียนเอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ รบกวนไปอ่านเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ วี แบส ให้เอามาจัดโปรนะครับ ให้เอามาจัดโปรนะครับ เพื่อร่วมภารกิจตีวัดอัดเยอร์นะครับ ภารกิจนี้นะครับ ลุ้นเงินหมื่นเงินแสนนะครับ ใครที่สนใจเข้าร่วมภารกิจต้องรีบจัดคันนี้ด่วนๆนะครับ ภารกิจของเราจะเริ่มต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ ภารกิจเราจะเริ่มต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ เพียงแค่คุณมีเจ้าคัน Revenger นะครับ คู่กับรอก วี แบส นะครับ ที่เขากำหนดนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าร่วมภารกิจนี้ได้นะครับ ตีวัดอัดเย่อนะครับ หกฟุตหกนะครับ ราคาอยู่แค่ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ โอ้โห แม่เจ้า สวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ครับ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนคัน เจ็ด ฟุตนะครับ มี สอง เวทเหมือนกันนะครับ ทั้ง แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ นะครับ เจ็ด ฟุต สองท่อนราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ โอ้โห ยังไม่ข้าม เจ็ดร้อย เลย เดี๋ยวนี้คันสวยๆแบบนี้ราคาไม่เกิน เจ็ดร้อย แม่เจ้า นะครับ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ อ่า ใครที่คิดว่าเออพี่ผมซื้อใช้งานไม่ร่วมภารกิจก็ยังคุ้มเลย ผมแนะนำเลยว่าเกินคุ้มจริงๆนะครับ คันตัวนี้นะครับ เพราะว่าคันตัวนี้เป็น blank กราไฟต์ตัวใหม่นะครับ ท่อนล่างเป็น Super X Cross นะครับ ส่วนท่อนบนจะเป็น blank วงนะครับ เพื่อเพิ่มแรงสปริงตัวและก็แรงตีเหยื่อ คันน้ำหนักเบามากนะครับ คันน้ำหนักเบามากนะครับ ท้ายทรงพินโบลิ่งสวยๆเลย ดีไซน์สปอร์ตนะครับ รีซีทแต่งมีกิ๊กเสียงนะครับ พอดีวันนี้ฝนตกหนักนิดนึงครับ อ่า อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ ใครสนใจก็รีบจัดด่วนๆ รีบจัดด่วนๆนะครับ ความยาว หกฟุตหก ราคาแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนความยาว เจ็ด ฟุต ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับผม